สัญญาณนะฮะเสื้อชมพูว่าไงครับข้างหลังเชิญเลยครับเชิญเลยครับ มาเร็วๆฮะ ไม่ต้องรีรอครับเชิญเลยไม่ต้องคิดมากครับนะฮะ ไม่ต้องคิดมาก แค่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราเท่านั้น นะฮะ ส่วนใครจะหวังมากกว่านั้นไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าหลายๆคนเชื่อว่า ใครก็ตามที่ได้รับช่อดอกไม้ช่อนี้จากเจ้าสาวในงานฉลองมงคลสมรสหรืองานแต่งงานก็จะเป็นคนต่อไปครับที่จะได้รับความรักที่จะได้จูงมือเกี่ยวก้อยนะฮะกับใครสักคนหนึ่งเข้าสู่ประตูวิวาห์ เดี๋ยวผมจะนับนะฮะ ข้างล่างหมดแล้วยังฮะมาเร็วฮะสาวๆทั้งหลายสุภาพสตรีทุกท่านครับเชิญเลยครับเรายังรออยู่นะฮะ ด้านล่างนี้พร้อมไหมฮะ ไม่ค่อยพร้อมเลยนะฮะแต่ว่ารอนะฮะรอเต็มที่แล้วถ้าพร้อมแล้วนะฮะผมจะนับแล้วนะฮะ เฟิร์นพร้อมไหมพร้อมนะฮะข้างล่างพร้อมนะฮะ สวยๆอย่างนี้ดูน่าจะพร้อมตั้งนานแล้วนะฮะพร้อมนะครับนับนะฮะ1 2 3ไปแล้วอ๋อมีหลอกนะฮะ ข้างล่างนี้ไม่เอาไม่เอาแต่กรี๊ดกราดกันใหญ่นะครับ ไม่เอาดอกไม้หรือไม่เอาอะไรไม่รู้นะฮะ เอาหน้าเดี๋ยวพอได้แล้วก็เอาไปเถอะนะฮะรับประกันว่าเจอแน่นอนโอเคนะฮะ พร้อมนะครับนับนะฮะ1 2 3ไปแล้วครับโอ้โห โอ้โห เจอใครน้องสาวเปล่า